โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาอธิบายเสื้อสายเหล็กนะครับผมก็คือ craft จากเหล็ก อ่ะผมจะพูดเหมือนเดิมเลย ชุดนะครับผมที่มี artifact นะครับ จะมี passive เนี่ยมาครบเลยโดยใส่แค่ tier สี่ก็มีแล้วแต่ว่าราคาจะแพงครับ ส่วนชุดที่ไม่มี artifact เนี่ยมี passive มาไม่ครบนะครับผม แต่ว่าราคาจะถูกนะครับผม อันนี้คือความแตกต่างของของที่มี artifact กับของไม่มี artifact นะครับ ถ้าเป็นชุดอย่างเช่น อันนี้ไม่มี artifact skill เราจะได้ครบเนี่ยเราต้องไปซื้ออย่างน้อย tier ห้าครับถึงจะครบ โอเคเนาะ มาเรามาเริ่มกันที่ skill passive เนี่ยของสายเหล็กกันเลยนะครับผม สายเหล็กนะครับผม skill passive skill แรกคือเพิ่ม defense นะครับ สองจุดสี่ ก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ สองเปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นนะครับ เพิ่มเกราะ ต่อไป passive ที่สองนะครับ เพิ่ม duration crowd control ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้าเราใช้ passive เนี่ย skill อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการ control เช่น slow stun อะไรพวกเนี้ยครับ จะนานขึ้นก็คือจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะครับ increase your crowd control resistance นะครับ ก็คือถ้าเราใช้อันนี้เราจะโดน stun น้อยลงนะครับผม ประมาณนี้พวกอะไรที่เราโดนแบบ stun slow เนี่ยผลมันจะน้อยลงนะครับผม แค่นี้ครับ แต่ว่าไอสายเหล็กเนี่ยมันมีความพิเศษกว่าสายอื่นตรงที่ว่าถ้าหากว่าเป็นเกราะมันจะมี passive เสริมขึ้นมาอีก สอง อันนะครับผม ซึ่ง passive สองอันนี้นะครับ อันแรกนะครับคือเราตีมอนตัวไหนก็ตามเนี่ย มันจะลดเลือดมอนตัวนั้นนะครับ เป็น max เลือดนะ ลดไป สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเวลา สาม วิถ้าหากว่าเราตีด้วย normal attack นะครับ ก็คือตีด้วยแบบการโจมตีปกติอะ normal attack อะครับ ต่อไป skill ที่ สอง คือเพิ่มค่า aggro นะครับผม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ค่า aggro คืออะไร ค่า aggro คือค่าที่มอนมันจะมาลุมตีเรานะครับ พูดง่ายๆคือสาเหตุที่สายแท้งอะมันต้องใส่ชุดเหล็กเพราะว่ามันมี skill passive อันนี้นั่นเองก็คือการเพิ่มค่า aggro นะครับผม ยิ่งถ้าเราค่า aggro เยอะเท่าไหร่เนี่ยมอนจะมาลุมตีเราเยอะขึ้นนะครับ เราก็จะกลายเป็นแท้งในทีมได้นะครับผมก็คือมอนจะมาลุมแต่เราเนาะประมาณนั้นครับ ต่อไปเป็นอ่า skill ที่ สอง ของเสื้อเหล็กนะครับผม skill taunt นะครับผม skill taunt เนี่ยถ้าหากว่าเราใช้ไซมอนเนี่ยเราจะได้ค่า aggro นะครับเพิ่มขึ้น สองร้อย นะครับผมซึ่งซึ่งก็ตามที่ผมบอกแหละค่า aggro คือมอนจะมาลุมตีเรานะครับผมก็คือจะไม่ไปลุมตีคนอื่น ยิ่งค่า aggro เราเยอะเท่าไหร่มันก็จะลุมตีคนที่ค่า aggro เยอะสุดนะครับผมซึ่งสายแท้งเนี่ยมันจะทำค่า aggro ได้เยอะเนาะแต่ละอาวุธแต่ละเกราะที่ใส่ประมาณนี้เนาะซึ่งอันเนี้ย skill เนี่ยจะช่วยเพิ่มค่า aggro นะครับผมแต่ว่าไม่มีใครใช้หรอกมันใช้ได้แค่บางสถานการณ์เท่านั้นแหละมันเพิ่มเป็นระยะ ห้า เมตรนะครับอันนี้คือไม่ใช่ใส่มอน โอเค เราจะเห็นว่าตอนเนี้ยอ่ามอนเนี่ยมันโฟกัสพระอยู่นะผมประมาณนี้เนาะซึ่งผมเนี่ยจะไปใช้ skill ใส่มอนนะครับนี่เพิ่มค่า aggro เห็นไหมว่ามอนมันเปลี่ยนเป้ามาเล็งผมแทนนะครับผมเมื่อกี้ อ่า เพราะผมเพิ่มค่า aggro ไป สองร้อย นะครับ มันก็เลยหันมายิงผมแทนเนาะ นี่ อันนี้คือค่า aggro นะครับในเกมนี้ อ่า อะไรก็ตามที่เพิ่มค่า aggro เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ passive อันที่สองเนี่ยผมจะไม่ใช้ให้ดูนะ เพราะมันง่ายๆเลยก็คือเพิ่มค่า aggro สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเลือกมาก็คือมอนมีโอกาสตีเราเยอะขึ้นกว่าคนอื่นนะครับ ก็แค่นั้นเอง ผมจะใช้ passive นี้เลยก็คือถ้าตีมอนเนี่ย max เลือดมอนจะลด สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เรามาดูที่ธนูตัวนี้นะครับ max เลือดเขาอยู่ที่ เก้าร้อยสิบเก้า นะ อันนี้คือ max เลือดตันสุดเขาแต่ถ้าผมตี เห็นป่าวว่า เก้าร้อยสิบเก้า เนี่ยลดลงเหลือ แปดร้อย นะครับผม แปดร้อยเก้า นะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ หมดละ passive นะครับผม skill ที่สองนะครับผมของหมวกสายเหล็กนะครับก็คือจะเพิ่ม defense นะครับ สามสิบสาม จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาเจ็ดวินะครับเอาง่ายๆว่า ถึกขึ้นนั่นแหละครับโอเคเรามาดูกันอย่างแรกนะผมจะให้หน้าไม้เนี่ยซูมผมนะครับแล้วมาดู damage ก่อนซูมกับหลังซูมนะครับตอนกด สามร้อยสิบสองนะครับผมอ่ะทีนี้ผมจะกดนะครับเพิ่ม defense อาจจะเห็นว่าจากสามร้อยสิบสองเหลือแค่สองร้อยสิบสองนะครับผมอ่ะก็ลดลงไปร้อยหนึ่งนะ skill ที่สองของรองเท้าเนี่ยสายเหล็กนะครับผมง่ายๆเลยเพิ่ม moving speed ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองวิแต่ว่าวิ่งแล้วจะฮิวเลือดด้วยผมจะวิ่งนะเห็นไหมว่าเลือดผม regen สามสี่ สามสี่ แค่นี้ครับจบละโอเคตอนนี้เราจะเข้าสู่ skill หลักของชุดแล้วนะครับผมก็เซตแรกจะเป็นเซต Valor นะครับก็จะมี Helmet of Valor Armor of Valor แล้วก็ Boot of Valor นะครับผมโอเคมาดูที่ Helmet of Valor ก่อนเลยนะครับ Helmet of Valor เนี่ยมันจะเป็นลูกผสมระหว่าง Mercenary กับอ่า Fin Cloud นะครับผม Fin Cloud ล้าง buff ศัตรู Mercenary ล้าง buff ตัวเราซึ่ง Helmet of Valor เป็นแบบนั้นครับแต่ว่ามันใช้ได้ในหมวกเดียวเลยก็คือผสมกันสามารถใช้ล้าง buff ฝ่ายตรงข้ามก็ได้ล้าง buff ให้ตัวเองก็ได้นะครับผมแล้วไม่ใช่แบบล็อกเป้าด้วยแต่เป็นแบบวางบนพื้นนะครับเป็นแบบ เอ โอ อี เนาะก็คือเราวางตรงไหนก็ได้เราสามารถเลือกจุดที่จะวางในการปล่อยได้ในแบบนี้ครับผมในวงเห็นไหมประมาณนี้ใครที่อยู่ในวงเนี่ยก็จะโดนล้างนะครับผมประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาเขียนไว้ว่าไม่สามารถล้าง damage over time ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ เอ ไอ root ผมนะครับแล้วผมจะล้าง root ออกนะครับผมล้าง buff ตัวเองเนาะอ่ะ root มา ปุ๊บผมล้าง เห็นไหมครับผมมันก็จะมีเรืองแสงอย่างนี้ถ้าเราล้างออกนะครับผม root ก็จะหายไปนะครับอ่ะต่อไปผมจะล้าง buff ของศัตรูนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ เอ ไอ นะครับ wind walk นะครับผม เอ ไอ wind walk ปึ๊บ ประมาณนี้ครับคือมันต้องรอควันลงถึงพื้นก่อนนะคือเวลาเสกเนี่ยมันจะมีควันแล้วก็ลอยลงมาถ้าควันตกถึงพื้นอ่ะอันนั้นคือทำการล้างนะครับจะเริ่มต้นไม่ใช่กดปุ๊บล้างปั๊บนะอ่ะมาจัดมา เอ ไอ สอง buff อ่ะเนี่ยจะเป็นเสื้อไฟกับหมวกพิษนะครับผมจะกดล้าง อ่าเห็นไหมครับ buff เขาจะหายไปหมดเลยหมดประมาณนี้นะครับผมก็คือมันคือล้าง buff ปกติแหละมันแค่ผสม Mercenary ที่สามารถล้างของให้ตัวเองด้วยให้เพื่อนได้ด้วยแค่นี้เองเฉยๆเองนะครับผมต่อไปนะครับผมจะเป็น skill หลักของเสื้อนะครับผมเสื้อ Valor เนาะมันจะทำการเปิดโล่นะครับกันเป็นโล่แบบ magic shield มันเขียนว่า magic shield นะแต่ในความเป็นจริงมันสะท้อนได้ทุกอย่างไม่ว่าเวทหรือกายภาพนะครับเอาง่ายๆว่ามันทำท่ากางโล่ออกมาแล้วถ้าเราโดน damage ระหว่างกางโล่เนี่ยไม่ว่าจะโดนจากด้านไหนก็ตามไม่ต้องด้านหน้าของโล่ก็ได้นะมันจะปล่อยลูกกระสุนเวทนะครับออกไปโจมตีคนที่ทำ damage ใส่เรานะครับผมกระสุนมี damage หนึ่งร้อย magic damage นะครับแล้วก็ใบด้วยอีกสองวินะครับผมประมาณนี้คือโดนหนึ่งทียิงกระสุนหนึ่งครั้งนะครับถ้าโดนเป็นฮิตรัวๆเนี่ยอย่างเช่นหมวกพิษอ่ะติดเป็นฮิตรัวๆพิษเราเรื่อยๆหรือแบบผ้าคลุม demon เงี้ยที่เราวาทิ้งรัวๆมันก็จะยิงรัวๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดแบบเปล่าๆดูก่อนนะ เห็นไหมมันจะสร้างโล่ออกมากันงี้แต่ในอ่ามันเหมือนจะต้องรับจากหน้าโล่ใช่ไหมเพื่อจะสะท้อนแต่ไม่ใช่นะครับต่อให้เราหันหลังอ่ะก็สะท้อนได้อยู่ดีนะครับผมโอเคนะครับผมจะให้ เอ ไอ ใช้พิษกับผ้าคลุม demon นะครับตีใส่ผมนะครับอ่าเริ่มตี ปุ๊บนี่เห็นไหมนี่คือกระสุนที่สะท้อนนะผมนี่สะท้อนไปอย่างนี้แล้วเขาก็ติดใบด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับเป็น skill หลักของรองเท้า Valor นะครับก็คือเมื่อเรากดปุ๊บนะครับเราจะวิ่งเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นเราจะกันพวกอะไรก็ตามที่แบบขัดต่อการวิ่งของเราเช่น root หรือ slow หรือ stun อะไรพวกเนี้ยหมดหมดเลยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าในสองวิที่เรากดเนี่ยแล้วเราโดนพวก root stun หรือว่า slow เนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนครับแล้วก็จะกลายเป็นกันพวกเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผมกัน stun กัน root กัน slow เนี่ยอีกสี่วินะครับผมก็มันคล้ายๆกับเสื้อ Cleric เนาะที่แบบโดน damage แล้วจะมีโล่อมตะเด้งอันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่มันไม่ต้องมันไม่ใช่โดน damage มันเป็นเราต้องโดน root กับ slow แล้วก็ stun แทนนะครับผมเราถึงจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะก็จะกลายเป็นวิ่งเร็วขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะกดแล้วก็ให้ เอ ไอ root ผมนะครับอ่าอันนี้ผมกดนะนี่มันจะเร็วงี้ อ่าแล้วถ้าผมดู root เนี่ยเห็นปะผมจะหลุดจาก root แล้วผมก็วิ่งเร็วมาก แล้วระหว่างที่ผมวิ่งผมก็กันทุกอย่างด้วยนะครับผมประมาณนี้เนาะมาเริ่มกดปุ๊บ โอเค นี่เห็นไหมผมไม่โดน stun นะไม่โดน slow ด้วยเมื่อกี้เห็นปะผมยังวิ่งได้ต่อนะตอนที่เขากระโดดลงมาแล้วอ่ะต่อไปจะเป็นเซต demon นะครับก็จะมี Demon Helmet Demon Armor แล้วก็ Demon Boot นะครับผมเซตปีศาจนั่นเองเอามาเริ่มที่ Demon Helmet นะครับก็คือง่ายๆเลยคล้ายๆกับหมวกพิษแต่ว่ากดแล้วเนี่ยมันจะ buff อาวุธตัวเองเมื่อตีแล้วจะใบ้นะครับคือหมวกพิษเนี่ย buff อาวุธตัวเองตีแล้วติดพิษใช่ไหมครับอันนี้ก็ buff อาวุธตัวเองแต่ตีแล้วเขาจะติดใบ้นะครับอ่าประมาณนี้ผมกดปุ๊บอ่าอาวุธมันจะชูอาวุธขึ้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ buff นั้นการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะใบ้นะครับผมแบบนี้เห็นไหมเมื่อกี้เขากำลังซูมคือเขาหยุดซูมเลยนะเพราะถูกใบ้นะครับผมประมาณนี้ใบ้ก็คือปิด skill นะครับทำให้ใช้ skill ไม่ได้เนาะยกเว้น skill บางอันที่มันเขียนว่าใช้ตอนใบ้ได้นะก็จะใช้ได้นะครับผมต่อไปเป็นเกราะ demon นะครับก็ง่ายๆเลยเวลาเปิดแล้วเนี่ยมันจะมีออร่าออกมานะครับผมเจ็ดเมตรซึ่งในออร่านั้นเนี่ยคนที่อยู่ในออร่าเรานะครับจะได้รับ buff สะท้อน damage นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสะท้อนกลับไปเป็น damage เวทนะครับผมแล้วก็เพิ่มค่ากัน damage ให้เราเนี่ยอีก หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูตอนยังไม่กดนะครับว่าผมจะโดนซูมเข้าเท่าไหร่นะครับ เอ ไอ จัดมา ขอหนึ่งดอกเน้นๆเอ๊ะสี่ร้อยนะครับผมประมาณนี้สี่ร้อยสามสิบนะเดี๋ยวมาดูตอนกดนะครับว่าสะท้อนด้วยแล้วก็ถึกขึ้นด้วยนะครับจริงหรือเปล่านะครับผม ผมจะกดเสื้อนะครับนี่กดแล้วมันจะชูท่าอย่างนี้แล้วเราทำอะไรไม่ได้นะนอกจากเดินเฉยๆเห็นไหมครับสะท้อน damage แล้วผมก็อึดขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือออร่าที่ให้เพื่อนนะที่ออกมารอบๆนะต่อไปนะครับเป็นรองเท้า demon นะครับรองเท้า demon เนี่ยเมื่อเรากดแล้วเนี่ยจะเพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อเลือดทุกๆ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงนะครับผมได้สูงสุดแปดนะครับผมพูดง่ายๆก็คือเลือดเรายิ่งต่ำเท่าไหร่เราจะยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเท่านั้นแล้วก็ยิ่ง damage แรงขึ้นเท่านั้นนะครับผมสูงสุดก็คือแปด stack แปด stack นี่ผมเดาว่าน่าจะเลือดต่ำสุดก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าเพราะแปด stack ก็คือน่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันมันมัน stack ละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพูดง่ายๆคือมันเร็วสุดตอนเราเลือดเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งเลือดน้อยยิ่งเร็วเนาะ อ่ะตอนนี้ผมก็ได้ทำการเลือดน้อยเดี๋ยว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 โอเคผมก็ได้ทำการเลือดน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู damage ตอนที่ยังไม่ได้กดรองเท้านะครับ สองร้อยสามสิบสาม นะครับ เดี๋ยวมาดูตอน damage ตอนกดรองเท้านะครับ ว่าวิ่งเร็วขนาดไหนและ damage แรงขึ้นขนาดไหนนะครับผม โอเค skill จะ cooldown เสร็จแล้ว ผมกดรองเท้า ดู damage นะครับ กลายเป็น สามร้อย แล้วดูความเร็วนะครับ แปด stack นี่ดู ความไวของปีศาจเลยครับ ประมาณนี้เลยนะ สมชื่อรองเท้า Demon จริงๆครับ ความไวมันเป็นของปีศาจ ต่อไปนะครับจะเป็นเซต Royal ของสายเหล็กนะครับ ก็จะมี Royal Helmet Royal Armor แล้วก็ Royal Boot นะครับ มาดูที่ Royal Helmet นะครับ ง่ายๆเหมือนเดิมครับ มันจะเสกถังนะครับผม เป็นถังอะไรไม่รู้บางอย่างเนี่ย ตกลงมาใส่หัวนะครับผมศัตรูนะครับ แค่นี้แหละ อ่ะ ก็ระยะเสกก็จะประมาณนี้ วงเสกก็จะประมาณนี้เนาะ พอเรากดปุ๊บ มันก็จะมีถังตกมาใส่หัวนะศัตรูที่โดนก็จะติด stun นะครับผม หมดละ แค่นี้เอง แค่ติด stun นะครับผม แล้วก็โดน damage ด้วย แต่ว่า damage มันนิดหน่อยหลักๆคือมันเอา stun ครับ damage มันแค่ร้อยหกสิบหกเอง น้อยมากนะ หักลบเกราะก็เหลือไม่ถึงร้อยนะครับ เสื้อ Royal นะครับ skill หลักของมันคือมันจะสร้างออร่า mana นะครับผม ออกมารอบๆในระยะ หก เมตร ซึ่งไอออร่า mana อันเนี้ยเพื่อนเนี่ยจะได้รับด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรา มันเป็นออร่าเพิ่ม mana นะครับผม แต่ว่ามันจะติดอยู่ที่ตัวเรา ซึ่งคนที่ได้เนี่ยจะคือเรากับพันธมิตรอีกห้าคน ผมไม่แน่ใจว่าพันธมิตรห้าคนนี่มันนับตัวเองด้วยหรือเปล่านะมันจะได้ mana สิบนะครับผมต่อศัตรูนะครับผมที่อยู่ใกล้ๆ แต่ที่เท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมรู้สึกมันได้สูงสุดแค่สาม stack ก็คือถ้าศัตรูอยู่ใกล้เราสามตัวเนี่ยก็คือสุดแล้ว คือมันไม่ได้ได้แค่สิบ คือสิบอ่ะมันได้ในกรณีที่มีศัตรูแค่ตัวเดียว แต่ถ้ามีเยอะมันจะได้มากกว่าสิบนะครับ ก็มันก็เดี๋ยวผมใช้ skill ให้ mana ลดก่อนนะครับ อ่ะกดแล้วนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือมีศัตรูอยู่ใกล้นะเห็นไหมผมได้สิบแต่ถ้าผมเดินออกเนี่ยสังเกตว่า mana มันไม่เพิ่มแล้วนะเห็นปะ ก็ประมาณนี้คือคือเวลาเราใช้ต้องมีศัตรูอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับผมแล้วก็ออร่านี้ถ้าเดินใกล้เพื่อนเพื่อนก็ได้ด้วยเราก็ได้ด้วยนะครับแค่นี้ครับผมสูงสุดน่าจะประมาณสี่ตัวห้าตัวก็จะได้ประมาณครั้งละสามสิบต่อไปนะครับผมเป็นรองเท้า Royal นะครับผม skill หลักของมันคือมันจะทำท่าชาร์จนะครับทุกครั้งที่ชาร์จเนี่ยจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่แปดนะครับผมแล้วก็ได้ defense เนี่ยป้องกันอีก หนึ่งจุดเก้า นะครับผมซึ่งเก็บได้สูงสุดสิบ stack นะครับผมแล้วก็วิ่งเป็นเวลาแปดวิถ้าเต็มสิบ stack เนี่ยเท่ากับเราได้เกราะป้องกันครับ สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนถ้าเป็นความเร็วเนี่ยได้ถึงแปดสิบนะครับซึ่งเวลาเราชาร์จเนี่ยถามว่าเราเลื่อน stack ยังไงเวลาเรากดมามันจะมี ขีดให้เลื่อนแบบนี้ครับถ้าเรายิ่งเลื่อนไกล stack มันก็จะเต็มแต่ถ้าเราเลื่อนใกล้ stack ก็จะน้อยครับอ่ะอย่างผมเลื่อนใกล้ๆเอาแค่นี้พอ เนี่ยผมก็ได้แค่สาม stack เห็นปะครับแต่ถ้าเราชาร์จเต็มๆนะครับแบบผมลากไปสุดจออะไรอย่างนี้นะ อ่ะมันก็จะชาร์จนานขึ้นนะครับแต่ stack เนี่ย เห็นไหมมันได้สิบนะครับอันนี้ก็คือสุดๆของมันแล้วนะครับผมตามนี้นะครับผม โอเคแล้วก็ความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือระหว่างที่มันชาร์จเนี่ยก็คือตอนเรากำลังชาร์จนะไม่ใช่ชาร์จเสร็จแล้วมันกัน root ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะชาร์จแล้วให้ เอ ไอ root ผมนะครับผม นี่เห็นไหมครับ มันไม่โดน root นะครับผมในระหว่างที่ชาร์จแต่ถ้าหากว่าคุณชาร์จเสร็จแล้วแล้ววิ่งอยู่อย่างเงี้ยอันนี้คือโดนนะครับผมไม่ได้กันแค่ root นะกัน slow ด้วยนะครับก็คือตอนที่ชาร์จเนี่ยเราจะถ้าชาร์จเราเราจะไถไปข้างหน้าแบบปกติเลยไม่โดน slow นะครับผมอ่าระหว่างที่เรากำลังชาร์จอยู่เนี่ยมันสามารถถูกหยุดได้ด้วยการ stun นะถ้าเราโดน stun เนี่ยคือรองเท้าเราฟรีเลยนะครับติด cooldown ด้วยแล้วก็มันจะไม่วิ่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอนใช้เนี่ยก็ระวังโดน stun ดีๆนะครับมันกันแค่ root กับ slow นะไม่ได้กัน stun อ่าประมาณนี้นะครับผมถูก stun เห็นไหมว่ารองเท้าติด cooldown แล้วผมก็วิ่งไม่ออกด้วยก็ต้องระวังตรงนี้นะครับผมโอเคต่อไปนะครับมันสามารถถูกขัดได้ด้วยการล้าง buff เช่นกันนะครับผมคือล้างขณะที่ชาร์จนี่แหละไม่ใช่ล้างตอนชาร์จเสร็จแล้วนะครับผม เห็นไหมครับผมหยุดละนี่คือรองเท้าผม cooldown แล้วก็ผมก็วิ่งไม่ออกด้วยเห็นไหมครับอันนี้คือชาร์จเต็มแล้วนะเนี่ยแต่ก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่สามารถหยุดรองเท้า Royal ได้นะครับ knockback ก็ได้นะเพราะ knockback แบบมันก็คือ stun นะครับมันแค่เป็น stun ที่ผลักออกเฉยๆนะครับต่อไปนะครับเป็นเซต Graveguard นะครับก็จะมี Graveguard Helmet Graveguard Armor แล้วก็ Graveguard Boots นะครับมาดูที่ Graveguard Helmet นะครับผมมันเรียกภาษาไทยว่าหมวกหมวกแลกเลือดนะครับอันนี้คือที่ทุกคนชอบเรียกกันนะครับไม่รู้ทุกคนหรือเปล่าช่างแม่งเอาเป็นว่านะครับเวลากดไปแล้วเนี่ยเราจะให้เลือดให้ผู้ใช้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แลกกับเลือดเรานะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามชื่อเลยหมวกแลกเลือดนะครับผมก็คือพูดง่ายๆว่าเวลาที่เรากดใส่เพื่อนเราเนี่ยเลือดเพื่อนเรานะครับจะพุ่งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะครับส่วนเราเนี่ยจะเลือดลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดเรานะครับผม เอ ไอ ผมเลือดไม่ลดนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะครับผม ปึ๊บเห็นไหมว่ามันขึ้นฮิวมาเจ็ดร้อยแล้วเลือดผมก็ลดไปนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แค่แค่นี้แหละก็คือ เราแบ่งเลือดเรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อไปให้เลือดเขานะครับผม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองง่ายๆนะครับโอเคนะครับผมต่อไปเป็นเสื้อ Graveguard นะครับ Graveguard Armor เนาะก็ skill เนี่ย skill นี้ผมอธิบายเข้าใจง่ายๆเลยคือมันจะเดินเข้าไปนะครับผมใกล้ๆศัตรูคือเราต้องใช้ตอนอยู่ใกล้ๆศัตรูนะระยะแค่สองเมตรนะครับผมจะเราจะเอาตะขอเนี่ยไปเกี่ยวกับศัตรูเอาไว้แล้วเมื่อเราเกี่ยวตะขอเสร็จปุ๊บหลังจาก สองจุดหนึ่ง วิผ่านไปเนี่ย มันจะดึงศัตรูเข้ามาหาตัวเรานะครับผมประมาณหนึ่งแค่นี้ครับผมซึ่งสามารถแก้ได้ด้วยการกดเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นอมตะนะครับผมที่แบบการ crowd control ก็น่าจะไม่โดนดึงนะครับเพราะว่าหมวกน้ำแข็งกับตอนเมตรกระโดดเนี่ยก็ไม่โดนดึงนะผมไม่แน่ใจว่าอย่างอื่นที่การ crowd control เนี่ยจะโดนดึงไหมแต่ผมจะลองใช้ให้ดูอ่ะผมอยู่ใกล้ๆนะครับผมเกี่ยว เนี่ยแล้วผมออกไปเงี้ย เห็นไหมครับก็จะลากศัตรูมาหาตัวผมนะพอครบสองวิเห็นไหมศัตรูถูกลากมาอย่างนี้นะครับผมแค่นี้ครับผมจบละต่อไปก็เป็นรองเท้า Graveguard นะครับเข้าใจง่ายๆเหมือนเดิมเลยคือกดแล้วเพิ่มความเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาหกวิแล้วในระหว่างนั้นเนี่ยก็กัน stun กัน root แล้วก็กัน slow นะครับแค่นี้ครับโอเคผมจะกดรองเท้านะครับแล้วให้ เอ ไอ root ผมกับ stun ผมนะครับผมนี่เห็นไหมผมโดน damage แล้วนะแต่ว่าผมไม่ถูก stun ไม่ถูก slow เลยนะครับรองเท้า Graveguard อันนี้ ก็เป็นประมาณนี้แหละตอนกดอยู่เราก็คือจะไม่โดน root ไม่โดน stun แล้วก็ไม่โดน slow นะครับต่อไปนะครับผมเป็นเซต Judicator นะครับก็มี Judicator Helmet นะครับ Judicator Armor นะครับแล้วก็ Judicator Boot นะครับผมมาดูที่ Judicator Helmet ก่อนนะครับผมก็ง่ายๆเลยมันจะปล่อยสายฟ้าออกมานะครับเป็นวงรอบๆตัวผู้ใช้นะครับจากนั้นใครก็ตามเนี่ยที่เป็นศัตรูและโดนสายฟ้าเนี่ยจะติด stun นะครับผม หนึ่งจุดห้า วิประมาณนี้อันนี้ที่คือที่มันเขียนนะถ้าถ้าหมวก ไอ พี เยอะกว่านี้ก็น่าจะ stun นานขึ้นแหละไม่น่าหรอกมัน stun นานขึ้นนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ากดให้ดู ฮึบ อ่ะต่อไปนะครับเป็นเสื้อ Judicator นะ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะ มันจะกางโดมโดมหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นรัศมี เจ็ด เมตรนะครับ ใครที่อยู่ในโดมเนี่ยพันธมิตรเรานะครับผมจะถึกขึ้น หกสิบสาม นะครับผมได้คือได้เกราะ หกสิบสาม ไม่ใช่ถึกขึ้น หกสิบสาม เราใช้คำว่าได้เกราะ หกสิบสาม นะครับ แล้วก็ได้ healing receiving สามสิบเปอร์เซ็นต์ healing receiving คือผู้รับนะครับ ก็คือใครก็ตามที่รับ heal ตอนที่อยู่ในโดมเนี่ยจะแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้ได้สูงสุด สิบ คนนะครับ มาดูความถึกนะครับผม จะเห็นว่าตอนนี้เขาตีผมทีละ สิบหก นะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะกางโดมขึ้นมานะครับ อ่ะ damage จาก สิบหก เหลือ สิบสาม นะครับผม ประมาณนี้เนาะ ความถึกขึ้น อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้พระคิวตัวเองนะครับ จะเห็นว่ามันขึ้น สามร้อยหกสิบสอง นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะหลุดจาก duel แล้วกลายเป็นพันธมิตรกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะกางโดมให้ว่ามันเยอะขึ้นจริงไหมนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันละ กดโดมนะครับผม มาฮิว อ่ะ จาก สามร้อยหกสิบสอง นะครับ กลายเป็น สี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม เห็นไหม แรงขึ้นนะครับทั้งผมแล้วก็ตัวคนที่อยู่ในโดมเลยก็คือมันเพิ่มผู้รับอะเอาง่ายๆว่าใครใครที่เป็นผู้รับอะแรงขึ้นหมดทุกคนเลย คนไหนที่รับฮิวตอนอยู่ในโดมนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นรองเท้า Judicator นะครับ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน มันจะ dash นะครับผม แล้วถ้ามัน dash โดนใครเนี่ย มันจะ knockback ขึ้นนะครับ ศูนย์จุดแปด วิ แค่นี้แหละ หรือไม่ก็กระเด็นนะครับผม แต่มันเขียนว่า knockback แล้วก็กระเด็นด้วยนะ เหมือนเหมือนโยนอะมันเขียนว่า toss throwing นะครับ throwing คือการโยนหรือเคลี้ยงอะไรพวกเนี้ย น่าจะทั้ง knockback ทั้งกระเด็นผสมกันนะครับ โอเค เอาละนะครับ ประมาณนี้ อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ คือมันมันโยนด้วยนิดนึง แล้วมันก็ knockback ขึ้นลอยนิดนึง ต่อไปนะครับผมจะเป็นเซต Guardian นะครับ หรือว่าเซตผู้พิทักษ์นะครับ แหมโคตรเท่เลย มี Guardian Helmet นะครับ Guardian Armor แล้วก็ Guardian Boot นะครับ มาดูที่ Guardian Helmet ก่อนนะครับ Guardian Helmet เนี่ยคือเมื่อเรากดแล้วเนี่ยเราจะได้เกราะนะครับผม แล้วก็สามารถล้างพวก buff damage over time ที่ติดอยู่ที่ตัวเราได้ด้วย ก็คือ buff พิษ buff โดนไฟเผาอะไรพวกเนี้ยเรากดแล้วมันจะหายไปเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็จะได้เกราะมาด้วย แต่มันจะมีอีกความพิเศษหนึ่งก็คือถ้าหากว่าเรากดตอนเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกราะมันจะเยอะขึ้นนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะกดเกราะเพื่อล้างพิษให้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกดตอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูว่าเยอะขึ้นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เอ ไอ นะครับทำการชาร์จพิษแล้วก็ยิงใส่ผมนะครับผม อ่ะยิงมา โอเค ปุ๊บ เห็นไหมครับ สังเกตว่าตอนแรกพิษติดอยู่ที่ตัวผม พอผมกดปุ๊บ buff พิษหายไปเลยนะครับผม หายไปหายไปเลยพิษยังไม่ทันหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้ผมจะมาลองกดตอนเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ ดูแค่นี้ก็รู้นะว่าต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริง กด อ่า เห็นว่ามันได้เยอะขึ้นนะครับ เยอะขึ้นมาเท่าตัวเลยนะครับผม ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นเกราะ Guardian นะครับผม ก็คือเอฟเฟกต์มันคือนะครับ มันจะสร้างออร่านะครับ ออร่าหนึ่งนะครับ ขึ้นมารอบตัวนะครับผม ในเวลา ห้า วิ ซึ่งออร่าเนี่ย ใครที่อยู่ในออร่าเราเนี่ย ศัตรูนะ ศัตรูที่อยู่ในออร่าเราจะ damage ลดลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำ damage กับเราแล้วก็คนอื่นเนี่ย ได้เบาลงนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เขาตีธรรมดาอยู่นะครับ จะเห็นว่าเข้าทีละสามสองนะครับ แต่ถ้าผมกดเกราะเนี่ย แล้วเดินเข้าไปใกล้ตัวเขานะครับ damage เนี่ยจะเหลือ สิบสาม นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ เอ ไอ Wind Walk ครับ แล้วผมจะใช้เสื้อเดินไปเปิดนะครับผม เอ ไอ Wind Walk เริ่ม โอเค นี่ผมกดเสื้อ อ่าเห็นไหมครับผม wind walk ก็จะหลุดเลยนะครับผมแบบนี้นะครับผมต่อไปนะผมเป็นรองเท้า Guardian นะครับผมก็คือเมื่อกดแล้วเนี่ยเลือดเราจะเยอะขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือสองเท่าโอเคอย่างตอนนี้เลือดผมเหลือแปดร้อยนะถ้ากดเนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมซึ่งไอเลือด หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยถามว่ากดแล้วเลือดเยอะขึ้นอ่ะมันดียังไงมันดีตอนที่เรารับ damage ครับถ้าเรากดแล้วเราโดน damage ในช่วงที่เราเลือดเยอะขึ้นเนี่ยตอนที่มันกลับมาแบบเลือดลดลงเนี่ยเลือดเราก็จะลดน้อยลงนะครับผมอย่างเช่นถ้าผมแปดร้อยเนี่ยแล้วผมโดนซูมทีนึงเนี่ยซูมน่าจะเข้าผมทีละประมาณหกร้อยนะครับไม่หกร้อยก็เจ็ดร้อยซึ่งถ้าผมโดนไปเต็มๆตอนนี้ตอนยังไม่ได้กดรองเท้าเนี่ยผมน่าจะเหลือสองร้อยใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมจะลองกดรองเท้าแล้วโดนให้ดูนะครับว่าตอนเลือดกลับมาจะเหลือเท่าไหร่เนาะโอเคซูมมา เอ ไอ นี่ครับเรากดแล้วเราจะตัวใหญ่ขึ้นด้วยนะครับผมนี่พันหกปุ๊บเนี่ยแล้วเข้าซูมมานะครับผมผมเหลือที่ หนึ่งพัน นะตอนนี้เดี๋ยวรอเลือดกลับลงมานะครับผม ผมน่าจะเหลือห้าร้อยนะอ่ะผมเหลือห้าร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผมเห็นไหมว่า คือตอนแรกผมมีแค่แปดร้อยนะแล้วซูมเข้ามาหกร้อยเนี่ยแต่ผมลดไปแค่สามร้อยนะครับจากตอนที่ผมกลับลงมาตัวเล็กนะครับผมก็คือตอนที่กลับลงมาเลือดปกติเอาง่ายๆว่าเมื่อเลือดเราเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเราโดน damage ตอนเลือดเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็ไม่ต่างกับ damage เบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็ประมาณนั้นครับเหมือนแบบเรารับ damage ได้เบาลงนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่เราตัวใหญ่นะครับแล้วกลับมาเป็นตัวเล็กเนาะต่อไปนะครับเป็นเซต Knight นะครับหรืออัศวินนั่นเองนะครับก็จะมี Knight Helmet Knight Armor แล้วก็ Knight Boots นะครับมาดูที่ Knight Helmet ก่อนเลย Knight Helmet นะครับอันนี้กดแล้วให้เพื่อนได้ด้วยให้ได้สูงสุดห้าคนนะครับเพื่อนที่อยู่ในรัศมีสี่เมตรนะครับรวมถึงตัวเราเองด้วยนะเพิ่มกัน crowd control ด้วยอีกหกสิบนะครับผม อ่าผมสรุปง่ายๆนะก็คือกดแล้วเนี่ยเราจะโดนพวก stun เนี่ยน้อยลงนะครับหรือโดน root น้อยลงโดน slow น้อยลงอะไรพวกนี้นะก็คือมันหมดเร็วขึ้นนั่นแหละประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะกดนะครับแล้วให้ เอ ไอ นะครับ combo ผมนะครับผมนี่นะครับ โอเคนี่นะครับผมประมาณนี้เห็นไหมก็จะโดนน้อยลงนะครับก็คือหลุดเร็วหลุดจากพวกสถานะเร็วขึ้นโอเคอีกความสามารถหนึ่งของหัว Knight นะครับก็คือเมื่อกดแล้วเนี่ยเราจะไม่โดนอะไรก็ตามที่มันเคลื่อนย้ายตัวเราเนี่ยพวกผลักหรือว่า knockback อะไรประมาณนี้นะครับเราจะไม่โดนนะครับเดี๋ยวเราจะให้ เอ ไอ นะครับกางกำแพงไฟขึ้นมานะครับแล้วผมจะเดินผ่านกำแพงไฟโดยใช้หมวก Knight นะครับเดินผ่านอ่ะจัดมาหนึ่ง step นี่ครับปกติกำแพงไฟเนี่ยเราเดินเนี่ยเราจะต้องถูกผลักนะครับแต่เห็นไหมผมมีหมวก Knight ผมเดินเข้าออกได้แบบ ปกติเลยผมแค่โดน damage นะครับคือกำแพงไฟอ่ะมันโดน damage ตามปกติอยู่แล้วแต่ว่านอกจากโดน damage เนี่ยเราจะโดนผลักออกไปด้วยนะครับแต่ทีนี้เมื่อเรากดหมวก Knight เนี่ยเราไม่โดนผลักแล้วนะครับเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวผมเดินให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมผมจะโดนผลักแบบนี้เนี่ยถ้าไม่กดหมวก Knight เนี่ย เนี่ยดูดูเนี่ยคือผมติด fear เดินเข้าไปไม่ได้นะครับอ่ะต่อไปจะเป็นเสื้อลมนะครับเสื้อนี้จะกางกำแพงลมขึ้นมาซึ่งเหมือนกำแพงไฟเป๊ะเลยถ้าผมโดนเนี่ยผมจะโดนผลักนะครับทีนี้ผมจะกดหมวก Knight ผ่านให้ดูอ่ะ เอ ไอ จัดมากำแพงลม นี่นะครับ ผมกดเห็นไหมว่าผมไม่โดนผลักนะครับผม นี่ปกติมันจะต้องโดนผลักนะถ้าเราไม่ใช้หมวก Knight นะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นหมวกผลักนะครับของหมวกสายผ้าเนาะที่มี skill ผลักนะครับเฮ้ผมจะกดนะปึ๊บแล้วจะให้ เอ ไอ ผลักนะครับ อ่ะเห็นไหมผมโดน damage นะแต่ว่าตัวผมไม่ปลิวนะครับแบบปกตินี่กำแพงก็ยังไม่ปลิวเหมือนเดิมนะครับผม อ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับหมวก Knight นะครับอ่ะต่อไปนะครับผมเป็นเสื้อ Knight Armor นะครับผมมันจะสร้างกำแพงลมนะครับระยะยาว สิบสอง เมตรขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะผลักศัตรูนะครับผมออกไปนะครับศัตรูที่โดนกำแพงเนาะซึ่งถ้าหากว่าเราผลักศัตรูสำเร็จเนี่ยเราจะได้กัน damage นะครับผมพูดง่ายๆก็คือถึกขึ้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้เมตตีผมนะครับผมทีนึง จะเป็นกันเนี่ยครับผมจะโดนแค่ห้าสิบนะครับแต่ถ้าหากว่าผมผลักเขาได้เนี่ยออกไปปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะได้เกาะอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าเขามาตีผมนะครับจากห้าสิบเห็นไหมผมเหลือแค่สามสิบแปดนะครับผมอ่าก็คือผลักได้แล้วเราได้เกาะถึกขึ้นแต่ถ้าผลักไม่ได้คือเราไม่ได้เกาะนะเราต้องผลักให้โดนศัตรูอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับเป็นรองเท้านะครับรองเท้าในง่ายๆเลยเลือกเพื่อนนะครับหรือศัตรูคนหนึ่งนะครับผมเราพุ่งเข้าไปใส่เนี่ยเนี่ยเราจะได้เกาะนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นศัตรูเนี่ยคนที่ได้เนี่ยจะแค่เรานะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเพื่อนเนี่ยจะได้ทั้งเพื่อนทั้งเราเลยนะครับผมอ่ะอันนี้นะครับผมเลือกศัตรูนะแล้วผมกดปุ๊บเนี่ยจะ warp เข้าไปหานะครับแล้วผมจะได้เกาะแบบนี้นะครับผมโอเคอันนี้จะเป็นกรณีเราใช้ใส่เพื่อนนะครับผมปุ๊บอ่าจะได้เกาะทั้งเพื่อนทั้งเรานะครับประมาณนี้เนาะโอเคนะครับต่อไปจะเป็นเซต Soldier นะครับผมหรือว่าทหารนั่นเองก็จะมี Soldier Helmet Soldier Armor แล้วก็ Soldier Boot ครับมาดูที่ Soldier Helmet กันก่อนวันนี้เริ่มรีบละ อ่ะบล็อกนะครับผมก็คือพูดง่ายๆเลยนะเอาเข้าใจง่ายๆนะเมื่อเรากดแล้วเราจะเป็นอมตะนะครับแต่จะทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินนะครับก็คือคล้ายๆหมวกน้ำแข็งแต่ไม่สามารถกดตอนโดนใบกับตอนโดน stun ได้นะอันนี้คือต้องกดก่อนโดนใบกับโดน stun นะครับกดแล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนหมวกน้ำแข็งครับแต่เราจะเดินได้อ่าที่ต่างกับหมวกน้ำแข็งคือเราเดินได้นะครับผมหมวกน้ำแข็งเดินไม่ได้เนาะอ่ะผมก็จะกดนะครับผมอย่างนี้ครับ เห็นไหมผมไม่โดน damage นะครับผมแล้วก็ไม่โดน root ด้วยนะครับผมแต่มันอมตะแค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า วินะครับมันแป๊บเดียวเสี้ยวหนึ่งนะครับเอาไว้หลบ skill สำคัญสำคัญนะครับต้องใช้ดีๆแล้วอันนี้ต่อไปนะครับผมเป็นเสื้อ Soldier นะครับหลังจากเรากดแล้วเนี่ยเราจะได้ buff นะครับและระหว่างที่เราได้ buff เนี่ย ถ้าหากว่ามีใครนะครับมาทำ damage ใส่เรานะครับผมต่อฮิตนะครับหนึ่งฮิตเราจะได้ damage นะครับผมเพิ่มขึ้นเจ็ดนะครับแล้วก็กัน ซี ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมกัน ซี ซี ก็คือกัน crowd control นั่นแหละสูงสุดทั้งหมดนะครับสิบ stack นะครับนั่นแปลว่านะครับผมคนตีเรานะครับได้สูงสุดสิบฮิตนะครับเมื่อครบสิบฮิตนั่นคือตันสุดแล้วเราจะได้ damage สูงสุดนะครับผมเจ็ดคูณสิบอ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็กัน crowd control อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมก็คือมาดูตอนยังไม่กดก่อนแล้วกันอ่ะ นี่ครับ damage ธนูผมสองสี่สามนะครับสองร้อยสี่สิบสามที่ยิงที่ระยะไกลสุดของ Warbow นะครับผมต่อไปนะครับผมผมจะกดเสื้อนะครับแล้วให้เขาทำผมถึงสิบฮิตเลยนะครับผมอ่าจะเป็นพิษจะเป็นอะไรก็ได้นะขอแค่ครบสิบฮิตนะครับเนี่ยตอนนี้เจ็ดละแปดละเก้าละอ่าโอเคสิบแล้วนะครับผมที่ผมจะยิงนะครับผม อ่าเห็นไหมกลายเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับเยอะขึ้นมากนะเพราะว่ามันเพิ่มถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเพิ่มเยอะมากถ้าเราโดนถึงสิบฮิตนะครับผมประมาณนี้เนาะอ่าอันสุดท้ายแล้วนะครับผมสายเหล็กก็คือรองเท้า Soldier นะครับผมเข้าใจง่ายมากๆเหมือนเดิมนะครับก็คือตอนที่กดเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะวิ่งช้าก่อนนะครับมันจะได้ความเร็วแค่สิบนะครับแต่หลังจากผ่านไปนะครับผมทุกๆหนึ่งวิเนี่ย stack มันจะเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับสูงสุดทั้งหมดแปด stack นะครับผมกล่าวก็คือถ้า stack เต็มเนี่ยเราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะมาลองกดดูเลย อ่านี่ผมวิ่งแล้วนะแต่มันยังช้าใช่ไหมครับแล้วมันก็จะเพิ่มนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกนี่แล้วมันก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะครับเจ็ด แปดเนี่ยพอครบแปดก็เร็วขั้นสุดนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็คือรองเท้า Soldier นะครับผมก็ประมาณนี้ หมดแล้วนะครับผมหมดแล้วทุกชิ้นนะครับสำหรับสายเหล็กตอนนี้เสื้อผ้าหมดแล้วต่อไปผมก็จะทำผ้าคลุมละผ้าคลุมเสร็จแล้วก็จะทำอาวุธต่อให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไปละสวัสดีครับเอ้ย กดโดนไม้อีก เอ ไอ เวน
Now to strike.